The Healing Hour Podcast.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ จากข้อความที่รับมาเกี่ยวกับเรื่องการหยุดพัก หรือที่ใช้คำว่าก็แค่ล้มเลิกในวันนี้ ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะไม่ไปต่อ คือมันสะท้อนความจริงอย่างหนึ่งเลยเนาะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ได้พุ่งไปข้างหน้าตลอดเวลา มันต้องมีช่วงที่เอ่อต้องผ่อนบ้าง หยุดบ้างกันทุกคนแหละเนาะ
ใช่เลยครับ ข้อความนี้จับประเด็นได้ดีมากเลยนะ คือการหยุดพักเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่เรื่องของความล้มเหลวเลย แต่มันเป็นการแบบว่ายอมรับสภาวะจริง ๆ ของเราณตอนนั้นมากกว่า ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ แล้วในข้อความยังชี้ด้วยนะครับ ว่าบางทีความเหนื่อยล้าเนี่ย มันอาจไม่ใช่แค่เหนื่อยกาย แต่มันคือคือภาวะหมดไฟ หรือการขาด connection กับเป้าหมายไปเลย การหยุดนี่แหละครับ อืมเป็นโอกาสให้เราได้ทบทวน ได้ปรับมุมมอง หรืออาจจะเอ่อได้เยียวยาแผลใจที่มันเกิดจากการฝืนตัวเองนานๆนะครับ
อืม พอฟังแบบนี้แล้วมุมมองที่ว่าการตัดสินใจหยุดพักคือความกล้าหาญอย่างที่ในข้อความบอก มันก็สมเหตุสมผลขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ใช่ขี้ขลาดเลย แต่กล้าที่จะรอจังหวะ กล้าฟังเสียงตัวเองเนาะ
ในข้อความใช้คำน่าสนใจนะ strategic retreat การถอยอย่างมีกลยุทธ์
ใช่ค่ะ แล้วมันต่างจากการยอมแพ้ไปเลยยังไงคะ มีขยายความตรงนี้ไหมคะ
มีครับ มี คือประเด็นสำคัญมันอยู่ที่เจตนากับการวางแผนครับ การล้มเลิกวันนี้ในความหมายนี้คือ หยุดโดยตั้งใจจะฟื้นฟู ตั้งใจจะกลับมาสู้ต่อแน่ ๆ อาจจะมาพร้อมแผนใหม่ หรือมุมมองใหม่ที่ชัดเจนขึ้นด้วยซ้ำ ซึ่งมันต่างจากเอ่อการยอมแพ้ที่ส่วนใหญ่มันมาจากความรู้สึกหมดหวัง หมดหนทางแล้ว ไม่ได้คิดจะกลับมาแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ แล้วข้อความยังพูดถึงแรงกดดันสังคมด้วยนะ ที่ชอบชื่นชมคนที่ไม่เคยหยุดเลย มันเลยทำให้หลายคนรู้สึกผิดไงครับ เวลาที่ต้องพักผ่อน การเข้าใจความต่างตรงนี้เลยสำคัญมาก
จริงค่ะ
ๆ มันคือการอนุญาตให้ตัวเองได้ชาร์จพลัง เพื่อกลับมาดีกว่าเดิม แข็งแรงขึ้น หรืออาจจะฉลาดขึ้นด้วยซ้ำ ครับ มีพูดถึงความเสี่ยงนี้อยู่เหมือนกัน คือกุญแจสำคัญที่ข้อความแนะนำก็คือ การรักษาโมเมนตัมภายใน แม้ว่าภายนอกเราจะหยุดพักนะ แต่ข้างในเราอาจจะยังเอ่อทบทวนเป้าหมายอยู่ห่างๆ อ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องบ้าง หรือคุยกับคนที่ให้กำลังใจเรา เพื่อไม่ให้ไฟมันหมอดไปเลยนะครับ
อืม รักษาโมเมนตัมภายใน
ครับ อีกอย่างคือการตั้งเงื่อนไข หรือกรอบเวลาของการพักให้มันชัดเจนไปเลย เช่น พักสักสัปดาห์หนึ่งแล้วจะกลับมาดูสถานการณ์อีกทีนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แบบหยุดไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนด อันนั้นมันอาจจะหลุดไปเลยได้ การมีกรอบเวลามันช่วยให้การพักมีเป้าหมายครับ
การตั้งเงื่อนไขนี้ดีจังเลยค่ะ มันเหมือนสร้างสมดุลเนาะ ให้เวลาตัวเองฟื้นฟู แต่ก็ไม่ปล่อยให้ห่างเป้าหมายไปจนจนหมดไฟ สรุปแล้วก็คือหัวใจสำคัญอยู่ที่การไม่รู้สึกผิดที่จะถอยออกมาตั้งหลัก ตราบใดที่ใจเรายังอยากจะไปต่อในวันพรุ่งนี้ เหมือนที่ข้อความย้ำไว้เลยว่า พรุ่งนี้คุณยังมีสิทธิ์จะก้าวต่อไปเสมอ
ถูกต้องเลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วนะ คนที่กล้าหยุดพักเมื่อถึงเวลาเนี่ย คือคนที่เข้าใจจังหวะชีวิตจริง ๆ ความสำเร็จมันไม่ได้วัดกันที่ความเร็วอย่างเดียวหรอกครับ แต่มันคือความต่อเนื่องในระยะยาว แล้วเส้นชัยมันก็ไม่ได้หายไปไหน แค่เพราะเราแวะเติมน้ำมันบ้าง
ค่ะ
ดังนั้นคำถามสำคัญที่เอ่อข้อความนี้กระตุ้นให้เราต้องคิดต่อกันไปก็คือว่า ในชีวิตจริง ๆ ของเราเนี่ยมันมีสัญญาณอะไรที่ชัดเจนบ้าง ที่บอกว่า เฮ้ย นี่คือเวลาที่ควรพักเพื่อฟื้นฟูจริง ๆ ไม่ใช่แค่ความท้อชั่ววูบที่แบบเอ่อควรจะฝืนสู้ต่อ แล้วเราจะมีวิธีแยกแยะสถานการณ์เหล่านี้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อครับ